นี่นะครับพี่น้องครับ นกป่าสวยนะครับพี่น้องครับไม่ใช่ไม่สวย มืดๆนะครับพี่น้องครับแต่ผม ดูนะครับ ผมอยู่ในที่ร่มนะครับ มองเห็นไหมครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นลูกลูก ลูกนกนะครับลูกนกที่เพิ่งขึ้นนะครับนี่ครับหาหมึก ขนยังไม่เต็มนะครับพี่น้องครับ นี่ครับหัว หัวมีเส้นดำๆด้วยนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็สนับปีกในลายสวยนะครับ ยังเป็นลูกนกนะครับ เป็นลูกนกที่เขา น่าจะหิวมาหากินนะครับ พี่น้องครับ เนี่ยในบัวก็เพิ่งขึ้นนะครับ เป็นเพิ่งจะตายขนนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกน่าจะเป็นลูกของเจ้าสองกุกนะครับ พี่น้องครับ นี่สองกุกเสียงใหญ่สวยนะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้มานั่งอยู่บนหัวเสานี่อีกตัวหนึ่งนะครับ หัวเสาฝั่งนี้นะครับ ตอนที่ผมเดินออกไปเอาใจเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าพารานะครับ ไม่ขันแต่นกตัวนี้มีขนเฉลยเยอะมากเลยนะครับ พี่น้องครับเนื้อนี่ครับ นี่ครับขนเฉลยเขานะครับ แล้วก็ ขนสนับปีกนะครับ เริ่มตั้งแต่ ยังเล็กๆเลยนะครับ นี่ขนสนับปีก มีแตกมดงามด้วยนะครับ แล้วก็ขนสนับปีกเป็นเส้นดำใหญ่นะครับ ข้าว สวยนะครับ ถือว่าเป็นนกที่มีสนับปีกที่สวยงามนะครับ พี่น้องครับ ลายสวยนะครับ นกตัวนี้สวยเกือบทุกตัวนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับครามเขาก็เพิ่งออกมา แล้วก็เนี่ยครับคราม ลอดตูดแล้วก็ ขนบัวแดงด้วยนะครับ พี่น้องครับ ขนบัวนะครับ มีออกโทนสีแดง นะครับ หน้าอกก็แดงนะครับ หน้าอกก็เป็นโทนสีแดงๆนะครับ พี่น้องครับ เป็นนกโทนสีอิฐนะครับ หางก็สั้นนะครับ พี่น้องครับ หางก็สั้น แล้วก็ยังมีหางลูกนกนี่นี่หางลูกนกนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ก็ปล่อยเขาไปนะครับ พี่น้องครับ ปล่อยเขาไป เขาไปหากินนะครับ พี่น้องครับ